สวัสดีสวัสดีครับทุกท่าน Bike Garage จรัญ 34 นะครับนะวันนี้มากันอีกแล้ว X Max 300 มาโหลดโช้คหน้า งานโหลดเราก็ทำได้นะครับผม บอกเลยว่า ยาวกันอีกแล้ว มีทำตั้งแต่เช้านะคันนี้ คือโหลดโช้คหน้าลูกค้าอยากให้ตัวโช้คหน้านะครับเขาเรียกว่าโหลดหน้าลงไป กี่นิ้วช่าง 2 นิ้ว 2 นิ้วอย่างนี้ 2 นิ้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือโหลดลง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็สเต็ปก็เราไล่น้ำมันมีสปริงแล้วก็ไล่น้ำมันใหม่นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือกำลังติดตั้งประกอบเข้าไปที่เดิม อันดับแรกนะครับ เวลาใส่ทีก็คือต้องรื้อประมาณนี้ครับ เราก็รับโหลดด้วยนะ X Max Forza ADV วง ADV มาได้เลย แต่ว่าของเนี่ยจะแล้วแต่นะบางทีลูกค้าอยากได้แบบของแบบ YSS หรือว่าของแบบแบรนด์หน่อยก็อาจจะต้องมีการสั่งเตรียมนะ ต้องนัดมานิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพี่เข้ามาแบบมีของเลยไหมอะไรเงี้ย เพราะรุ่นบางรุ่นเราก็ไม่ได้สต็อกนะครับ บางทีก็มีสต็อกบ้างไม่สต็อกบ้าง อันนี้ให้สอบถามเข้าในเพจก่อนนะ ก่อนที่จะนัดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันจะโหลดลงแล้วมันมีแบบรูปลักษณ์เป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะเห็นมาบ่อยแล้วนะครับว่า X-Max โหลดหน้าเป็นยังไง ซึ่งเวลาโหลดหน้าข้อดีของมันเป็นยังไงช่าง
ก็จะทรงมันจะสวย
แค่นี้แหละครับ
การขับขี่มันก็จะนิ่งขึ้น ไม่ร่อน
ไม่ร่อน เอาง่ายๆว่ายึดเกาะติดถนนขึ้น เพราะว่ามันโหลดหน้าไง
ใช่
น้ำหนักมันไปถ่วงอยู่ตรงพื้นนะครับ บน floor ground เนี่ยมันจะทำให้ตัวรถอ่ะ ขี่แล้วมั่นใจขึ้น เอาง่ายๆ แต่ว่าข้อที่จะต้องแลกมาก็คือว่าพอมันโหลดหน้าเยอะๆเนี่ยระยะยุบตัวของโช้คมันน้อยลง มันก็จะทำให้แข็งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไป let's go เอาละครับ ตอนนี้ก็ประกอบคืนแล้วนะครับ อันนี้เราจะรู้แล้วว่ามันโหลดหน้านะ เพราะว่าเห็นไหมว่าระยะบังโคลนเนี่ยมันเหลื่อมกันแล้วนะในระยะยุบตัวของโช้คมันน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบชิ้นนี้เสร็จ ก็เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็ให้ลูกค้าขับรถกลับนะครับ ใครที่สนใจอยากจะโหลดโช้ครุ่นไหนนะครับ สามารถสอบถามมาเข้ามาก่อนได้นะครับ เรามีทุกรุ่นพร้อมบริการนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของร้านเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวร้านคลิปต่อไป เราจะทำอะไรอีก เราจะไปกวนอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม เจอกัน